เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้น้ำฝั่งนี้ น้ำอะไร บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆครับลมลื่นมาก สวัสดีครับวันนี้ผมก็ได้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ หนึ่งวันเที่ยวที่สุราษฎร์นะครับวันนี้ผมเข้ามาที่บ้านน้ำราดนะครับที่บ้านทำเนียบ ในช่วงเช้าผมเข้ามาที่นี่เหมือนจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาบ้างประปรายแล้วนะครับ ข้างในก็จะเป็นน้ำผุดธรรมชาติได้ยินว่าที่นี่น้ำใสมากนะ เดี๋ยวยังไงก็ต้องเข้าไปดูกันให้เห็นกับตาเลยครับมีร้านค้านะครับร้านค้าสวัสดิการแต่ว่ายังไม่เปิดนะเวลานี้ก็ เกือบจะเก้าโมงเช้าแล้วนะครับ แต่ทำไม ร้านค้ายังไม่เปิด ก็เปิดแค่บางร้าน ทางเข้าก็ ไม่ยากนะครับเข้ามาที่ สุราษฎร์แล้วก็ปักหมุดมาเลยนะครับที่ต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับ ก็จะมีร้านอาหารร้านส้มตำนี่เปิดละ ผมมาเช้าเกินไปหรือเปล่า สิ่งที่ผมเตรียมมาก็จะมีกล้องนะครับ ก็จะมีกล้องที่สำหรับถ่ายทำแล้วก็ จะมีโดรนหนึ่งตัวนะครับ จอดรถแล้วก็ เพื่อนๆเดินเข้ามาอีกประมาณสองร้อยเมตรนะครับก็จะถึงที่ ต้นน้ำน้ำราดนะครับ ก็ถือว่าไม่ไกล แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับนักท่องเที่ยวก็มาแต่เช้ากัน ผมคิดว่าผมมาเช้าแล้วนะ จุดจำหน่ายบัตร กิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีพายเรือคายักแล้วก็เล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวซื้อบัตรก่อนครับ สแกนได้ไหมครับพี่
ได้ค่ะ
ได้โอเค
กี่คนคะ เอาแบบพายเรือเลยไหมคะ ชมป่าด้านล่างได้ด้วยไม่เปียกไม่มีอันตรายค่ะ
ได้ครับ โอเคครับ อันนี้ห้อยคอเลยนะครับ
ค่ะ พาไปเอาเรือด้านในได้เลยจ้ะ ถ้าเราพายเองไม่ได้อยากอ่าอะไรก็จ้างเด็กได้นะคะห้าสิบบาทนะคะ
โอเคครับ
ให้เด็ก
ก็ จะได้บัตรตัวนี้เข้ามานะครับหลังจากชำระเงินแล้วแค่เจ็ดสิบบาทนะครับ พร้อมเรือคายักเลย เดินเข้าไปอีกหน่อยน่าจะถึงละ ทางเข้าก็จะเข้มงวดนะเพื่อนๆ ก็จะมีห้องน้ำให้เข้าก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ยืนเฝ้าเลย ท่านใดถือขนมถืออะไรที่คิดว่าจะเป็นภัยต่อธรรมชาติเนี่ย ก็จะให้ฝากไว้ที่ล็อกเกอร์นะครับ ที่มีบริการฟรีอยู่ที่นี่นะ เข้าจุด checkpoint ครับ ถ่ายอะไรกันเลย
มันยังไม่ยังทิ้งไม่ได้เลยเพราะว่าเพิ่งออกจากคลัง
เข้าไปได้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเปิดกระเป๋า
อ๋อ อันนี้เป็นกระเป๋ากล้อง
บัตรบัตรพี่ก็อยู่ไหน
นะค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับ แจ้งอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เครื่องสำอางก็ไม่ได้นะครับ เครื่องสำอางพวกครีมพวกอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ เพราะว่าต้องเข้าใจได้เพราะว่าที่นี่เป็นป่าต้นน้ำนะครับ ก็จะห้ามพวกสารเคมีพวกอะไรเลย บรรยากาศข้างในร่มรื่นครับ ลองเดินเข้าไปอีกสักพักหนึ่ง เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นต้นไม้นะครับ น้อยใหญ่ตามเส้นทางเลย มีรีสอร์ทด้วยเพื่อนๆ <laughs> มีรีสอร์ทด้วยนะครับ ขำๆนะ เดี๋ยวเดินตรงต่อไปครับ เนี่ยเพื่อนๆ ป่าไม้ร่มรื่นมากนะครับ แต่ว่าผมได้ยินเสียงละ ผมได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวเป็นกรุ๊ปนะครับ น่าจะเล่นน้ำอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้ว ผมได้ยินเสียงมาจากฝั่งซ้ายนะครับ มุมนั้น เนี่ย เวลาเข้าป่าเพื่อนๆก็จะได้กลิ่นนะครับ จะได้กลิ่นของความที่เป็นธรรมชาติ กลิ่นป่าไม้กลิ่นดินพวกเนี้ย สองร้อยเมตรเพื่อนๆ ถ้าเข้ามาก็เตรียมให้ดีนะครับ เครื่องสำอาง พวกเครื่องดื่มอาหารเนี่ยเอาเข้ามาไม่ได้เลยนะครับ ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับสายปาร์ตี้หรือว่าสายดื่มนะครับที่นี่ ถ้าสมาชิกหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนที่จะเข้ามาดื่มนะครับ ที่นี่ก็น่าจะไม่ใช่จุดที่ ที่เหมาะนะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปนิดนึง เข้ามาถึงแล้วครับ สองร้อยเมตรครับ เดินมาไม่ไกล สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อ น้ำใสมากครับเพื่อนๆ เนี่ย เป็นจุดแลนด์มาร์กเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปตรงนี้นะ น้ำน่าจะหลอกตานะครับ ถ้าเห็นในกล้องก็จะดูตื้นๆนะ แต่ว่าน่าจะเมตรกว่าๆนะครับ เท่าหน้าอก เห็นไหม มีนักท่องเที่ยว สองสามกลุ่มละข้างใน ผมพาเพื่อนๆเข้ามาดูจุดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเข้าไปพายเรือนะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เพื่อนๆเห็นปลาด้วย เห็นไหม จุดนี้เป็นน้ำผุดนะครับ จากธรรมชาติเป็นป่าต้นน้ำนะครับเพื่อนๆครับ ก็ไม่แปลกใจที่ทำไมเจ้าหน้าที่เขาค่อนข้างที่จะเคร่งนะครับ เรื่องนำของกินแล้วก็พวกเครื่องสำอางนะครับ ข้างในจะมีตาน้ำผุด ใสดีครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปพายเรือก่อนแล้วกัน เพื่อนๆก็เห็นไหมครับกลุ่มนั้นจะเป็นปลาชะโดนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นปลาช่อนนะแต่ว่า ปลาชะโดไซส์ประมาณเท่าครึ่งแขน ประมาณ ห้าหก ตัวนะครับ ตรงนี้เป็นจุดลงเรือนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเข้าไปพายเรือแล้วก็ ระยะทางเห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับถูกมากครับเพื่อนๆเจ็ดสิบบาทเอง เดี๋ยวเราก็จะเอาบัตรนะครับไปแลกเอาเรือเพื่อที่จะพายไปดูธรรมชาติ เดี๋ยวต้องใช้บัตรนี้นะครับ ไปแลกเอาเรือ เป็นเรือพลาสติกนะครับไม่ใช่เรือคายักนะ แถวบ้านผมจะเรียกว่า เรือแจว อะไรประมาณนั้นนะครับ มาแล้ว
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
พายเรือ
พายเองหรือว่าจ้างพาย
พายเองครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
เรียบร้อยครับได้แล้วครับเรือหนึ่งลำ พายเรือเข้ามาประมาณห้าสิบเมตรนะครับก็ เพื่อนๆเห็นไหมธรรมชาติสวยมาก ด้านหลังก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับพายมาด้วยกันนะ เนี่ยเพื่อนๆดูธรรมชาติเห็นไหม เข้ามาได้ประมาณครึ่งทางครับเพื่อนๆครับ นักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งก็กำลังจะพายตามเข้ามาข้างใน บรรยากาศร่มรื่นมาก ไปได้ไหมครับ <laughs> ไว้ นักท่องเที่ยวเข้ามาพายเรือนะครับ เรือมันไม่มีหางเสือครับมันจะ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ หาความ balance ยากนิดนึง ก็เป็นกิจกรรมวันหยุดนะครับสนุกสนุก <laughs> หมุนซ้ายหมุนขวานะฮะ เดี๋ยวจะพายเข้าไปข้างในนะครับอีกประมาณครึ่งทาง บรรยากาศก็ให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนะครับว่ามัน ร่มรื่นมากแล้วก็น้ำใสตลอดทั้งเส้นเลยนะครับ เนี่ย ตลอดเส้นทางจะมีปลาชะโดนะครับ ไซส์เล็กๆให้เราเห็นตลอดเส้นทางเลย สวยนะเพื่อนๆบรรยากาศร่มรื่นมากครับ พายเข้ามาได้เกินครึ่งทางละ มีแสงแดดอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวพาไปเรื่อยๆ น้ำไม่ลึกครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใส่ชูชีพนะครับน้ำแค่ประมาณสักเมตรหนึ่งเนี่ย ความลึกได้แค่นั้น โอเคเดี๋ยวพายต่อ เดี๋ยวเพื่อนๆครับเราก็จะพายเข้าไปข้างในนี้นะครับ บรรยากาศก็แสงแดดเริ่มส่องไม่ถึงพื้นนะครับ เพราะว่ามีป่าไม้นะครับบดบังแสงแดดไว้ เนี่ยข้างใน บรรยากาศร่มรื่นมากเพื่อนๆ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ นักท่องเที่ยวก็พาย้อนกลับแล้วเพราะว่าด้านหน้านะครับเราพอไปถึงสุดทางเนี่ย เขาจะบังคับให้เราย้อนกลับนะครับ ไปต่อมาได้เพราะว่าจะมีเชือกกั้นไว้ ได้กลิ่นของธรรมชาติเพื่อนๆ กลิ่นของน้ำกลิ่นของต้นไม้พวกนี้ ตลอดเส้นทางเลยตั้งแต่เราลงเรือลงมาก็จะได้กลิ่นแบบนี้นะครับ เราก็พายเรือเข้ามาจนถึงสุดเขตนะครับตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาจะเอาเชือกมากั้นไว้ไม่ให้เราไปต่อนะครับ ก็แค่นี้ก็ถือว่าไกลแล้วครับ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเป็นระยะทางที่พอดีครับเพื่อนๆได้เห็นธรรมชาติแล้วก็ ความเย็นนะครับของป่าที่นี่ สุราษฎร์ธานี มาแล้วครับน้องเนสแล้วก็น้องกัปตันนะครับ หมุนไหม เอาชน
แนะนำอยู่แถวนี้ก่อน อย่าไปอยู่ในกลุ่มสปีดโบ๊ทฝั่งนู้น
มันสุดแล้ว เนี่ยเข้าไปนี้มันสุดแล้วเนี่ยถึงแล้ว
ใช่ไหมพี่
เออ
สปีดโบ๊ทฝั่งนู้นชนกันกระจายกระจายอยู่นึกว่ารถบัมหมุนอย่างนี้แหละ กว่าจะออกมาได้ไหมโอ้ตายตาย
กรุ๊ปหนึ่งใช่ไหม เรือชนกันเลย อ่ะ
คนหนึ่งฝั่งนี้คนหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้หนามฝั่งนี้
<laughs> น้ำอะไร
หนาม
บอกว่าอย่าตีกูอ่ะ
เรือพายไม่ค่อยไปนะครับไม่มีหางเสือนะ มันจะหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ <laughs> ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกอีก วันหนึ่งนะครับที่สุราษฎร์ธานี เที่ยวหนึ่งวันที่สุราษฎร์ครับ มีอะไรเยอะแยะนะครับ จากนี้ก็จะไปที่คลองน้ำใสนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นแม่น้ำสายเดียวกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่จำกัดอายุ <laughs> น่าจะหกสิบแล้วครับคนนี้ วัยขนาดนี้ก็ มาเที่ยวนะครับ กำไรชีวิต ธรรมชาติดีไหมครับเพื่อนๆครับตรงนี้นะครับ บ้านน้ำราดนะครับป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดเพื่อนๆปักหมุดไปเลยนะครับถ้ามาถึงสุราษฎร์นะ มีหลายที่เลยนะครับก็ใกล้ๆกันก็จะมีคลองน้ำใส แต่ก็ผมแนะนำให้เพื่อนๆเข้ามาที่บ้านน้ำราดก่อนนะครับแล้วก็ จากนี้ค่อยไปที่คลองน้ำใสนะครับ เนี่ยนักท่องเที่ยวก็กำลังจะลงเรือเหมือนกันกับพวกเรา ไป ประสบภัยพิบัติ <laughs> เป็นกิจกรรมสนุกสนุกดีครับเพื่อนๆ วันๆก็มีอะไรทำที่นี่เยอะแยะมากมายเลย นี่ครับเพื่อนๆครับหลังจากที่ผมเข้าไปพายเรือเพียงแค่ หนึ่งชั่วโมงนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมง นักท่องเที่ยวเข้ามาเต็มเลยนะครับที่นี่ ก็เข้าใจได้ครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วก็เป็นวันหยุดยาวนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเข้ามาเล่นน้ำส่วนตัวผู้คนน้อยๆก็ เข้ามาช่วงวันธรรมดานะครับจะได้บรรยากาศที่ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ น้ำก็ยังใสเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมถ่ายรูปมุมสูงให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะครับว่าที่นี่ร่มรื่นแค่ไหน โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับ หนึ่งวันเที่ยวสุราษฎร์ได้อะไรดีๆเยอะแยะนะครับ เพื่อนๆถ้าหากมีเวลาก็สละเวลาประมาณสักสองชั่วโมงที่จะเข้ามาเที่ยวที่นี่นะครับบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็ มีน้ำผุดสวยงาม ก่อนที่ผมจะไปต่อผมจะขึ้นไปที่หาดวรรณกรจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ เราจะไปพบกันที่นั่นนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ